นี่ร่างกายกำยำ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆดิเจีย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาเทคนิคการ เลี้ยงม้าขุนม้าดูแลสุขภาพม้านะครับรวมถึงสาระข่าวสารที่ เอฟ ซี ถามว่าเจ๊ขวัญเป็นยังไงบ้างนะครับไปตั้งสี่เดือน นะ ก็ไม่ท้องนะครับกลับมาแบบไม่ท้องนะครับไม่ต้องรู้เลยหรอกไม่แทนแทนอะไรทั้งนั้นแหละนะเออมันไม่ท้องนะครับไม่ท้องเนี่ยแต่ในความไม่ท้องที่กลับมาก็คือ มันผอมนะครับอ่าก็ดูแล้วกัน เอฟ ซี ก็ต้องพูดคำนี้อยู่แล้วแหละต่อให้ผมไม่พูด เอฟ ซี ก็จะพูดครับทำไมผอมจังเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะเคยพูดไปในช่องแล้วว่าม้าแข่งนะครับหรือว่าเทอร์เบตเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการยืนกินนะครับถ้ายืนกินอย่างเดียว ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้วิ่งนะครับไม่ไม่ได้หมายถึงการปล่อยแปลงนะก็คือต้องวิ่งนะครับต้องวิ่งออกกำลังกายตีวงอะไรเงี้ยอ่าอันนั้นถึงจะอ้วนแต่ถ้าให้ให้แค่ออกไปเดินแต่ละแต่แต่ฝันเถอะก็ไม่อ้วนเหมือนกันนะครับมันต้องกระตุ้นนะครับอ่าพวกม้าแข่งเนี่ยคืออยากจะให้อ้วนก็คือต้องเอาไปวิ่งเอาไปกระตุ้นนะครับทีนี้เนี่ย หลังจากที่กลับมานะครับ ประเด็นแล้วเนี่ยถ่ายคลิปไว้ด้วยนะรูปพ่อมงพ่อม้านะครับแต่รู้สึกว่าเอาขึ้นวิดีโอแล้วมันติดเหลืองนะครับมันไม่เป็นไรได้ก็เลยไม่ไหวนะครับ เพราะบางคนที่บอกมาก็คือบางคนก็ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอม้าแล้วก็ขึ้น YouTube เนี่ยในเรื่องของ ที่เขาจะฉันรักเธอกันเนี่ย <laughs> นะโดนปิดรายได้ไปเลยนะครับตอนนี้กดใน YouTube ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ปีกย่อยน่าจะเยอะนะครับอ่าก็เลยก็เลยไม่เอาตอนที่ฉันรักเธอให้ดูนะครับเออก็ไม่ลงดีกว่าเอาเป็นว่านะครับก็คือหลังจากเจ้าขวัญกลับมาเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าที่เขาไม่ไม่ไม่ติดลูกนะครับเนื่องจากว่าก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยทำใบเคลื่อนย้ายแล้วจู่ๆก็ขวัญก็เกิดเป็นฮีทนะครับก็เลยว่าอยากจะลุ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็เลยอ่ะโอเค ก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสองวันนะครับปรากฏว่าโดนหลอกนะครับอ่าวันแรกพอปล่อยปล่อยปุ๊บก็ไม่ยอมไม่ยอมก็วันที่สองวันที่สามก็วันที่ยี่สิบเก้าก็ไปรับนะครับก็ สุดสุดท้ายก็คือไม่ได้ไม่ได้สักจึกเลย หวังว่าสักจึกหนึ่งก็ไม่ได้นะครับส่งท้ายตั้งสี่เดือนเนาะเออก็ทีนี้ก็เดี๋ยวลองดูรอบนี้กันว่าเขาจะเป็นยังไงมีปฏิกิริยาไงบ้างแต่ตอนนี้ก็คือนิ่งสงบกริบนะครับไม่เป็นอะไรเลยตั้งแต่วันนั้นนะที่ที่โชว์กัน ก็เลยว่าเออก็คิดว่าน่าจะไม่ติดนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนเอามาฟื้นฟูสุขภาพใหม่นะครับเพราะกลับมาบ้านเนี่ยก็มีเรื่องของ balance นะครับของออสเตรเลียของนอกนะครับบำรุงเรื่องสุขภาพแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เรื่องของ balance ของในประเทศไทยเป็นของโรงพยาบาลนะครับอ่า ทีเนี้ยใครสนใจก็ลองเข้าไปเสาะหากันนะครับแต่ถามว่าทำไมต้องซื้อมาถึงสองตัวนะเพราะว่าตอนเนี้ยโคนหางเจ้าขวัญเนี่ยก็มีร่องรอยของขนที่จะไม่ค่อยขึ้นขนร่วงไปนะครับเวลาอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้า รอบเนี้ยนะครับรอบนี้เป็นสัตว์เนี่ยก็คือให้จะให้กินยาถ่ายพยาธินะครับพอถ่ายพยาธิปุ๊บเนี่ยม้าก็จะอ้วนขึ้นนะครับอ่ะเฮ้ยมัจฉาถอย ถอย มัจฉาถอย ถอยเร็วๆมัจฉาถอย ถอย ถอย อืม อันนี้คือคำสั่งออโต้นะครับ รู้ภาษากัน ก็คือตอนนี้เหลือปุ๊กลุกอ่ะยังไม่ค่อยจะรู้สักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องสอนกันก่อนนะครับสอนให้ฟังภาษาออกใช้ถอยก็ต้องถอยนะครับเออใช้หยุดก็ต้องหยุดนะครับ อันนี้บ้านนี้เลี้ยงกันแบบนี้เพราะว่าคนก็เก็บกันไปมันก็เดินป่วนกันไปกวาดพื้นกันไปนะครับมันต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ให้ได้นะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ในเรื่องของ balance นะครับ balance เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของผิวหนังนะครับอ่าเรื่องของผิวหนังเรื่องของ กรากเกลื่อนอะไรเงี้ยเนี่ยโคนหางเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับคือถ้าลงไปเนี่ยขนหายไปเยอะเลยทีเนี้ยตอนเนี้ยที่ซื้อมาเพราะว่า อ่าเจ้าปุ๊กลุกก็เป็นที่โคนหางหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ตรงคอหนึ่งตำแหน่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่าเจ้าปุ๊กลุกก็เป็นเหมือนกันทีนี้เนี่ย ถ้าถ่ายพยาธิแล้วนะครับบำรุงเราก็ควรที่จะขับสารพิษของอ่า balance ในไทยเนี่ยบอกก่อนว่า balance ในไทยเนี่ย จะมีตัว อ่า โปรไบโอติกนะครับแล้วก็ตัวที่ขับสารพิษจากลำไส้เนี่ยออกมานะครับในเรื่องของดักจับเรื่องของเชื้อรานะครับถามว่าทำไมมันเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็หญ้าเพงโกล่านี่แหละหญ้าแห้งนี่แหละนะครับมันก็มีการสะสมมีอะไรเงี้ยไม่เชื่อหน้าฝนแบบนี้คุณลองไปจับหญ้าแห้งดูแล้วมันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นราเป็นฝุ่นรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามันยังไม่บังเกิดในวันนี้นะครับสักวันหนึ่งมันต้องบังเกิดไม่ไม่ปีก็สองปีนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเราก็ควรที่จะดีท็อกอ่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือดีท็อกกันแหละนะครับก็ให้ม้าเราเนี่ยได้กินอาหาร ดีขึ้น นะครับและผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งขึ้นนะครับถ้าเราดีท็อกแล้ว แต่ถามว่าถ้าเราไม่ดีท็อกอ่ะจะเป็นยังไงอันนี้คือม้าที่สุขภาพปกตินะครับอ่าผิวพรรณจะเงางามเพราะว่ามันเป็นลูกมันเป็นเด็กเนาะ แล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้กินหญ้าแห้งหรอกแต่พวกเนี้ยนะครับเคยกินหญ้าแห้งกันมานานอย่างมัจฉาก็หกขวบละกันภูก็สี่ขวบละนะครับอ่าแล้วถามว่าทำไมถึงต้องให้อ่า balance ของโรงพยาบาลนะครับอันนี้ผมบอกก่อนผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ผมก็เสียตังค์มานะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมกำลังอธิบายอยู่เนี่ยจะได้เป็นประโยชน์ของคนที่เลี้ยงม้านะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าในในการที่บอกกล่าวครั้งนี้เพื่ออะไรเพราะว่า อย่างปุ๊กลุกเนี่ยผมได้ล้างนะครับได้ล้างแอลกอฮอล์นะครับล้างแอลกอฮอล์ใส่ยาเกี่ยวกับอ่าผิวภายนอกเชื้อรานะครับของคนนี่แหละมันก็หายไป จากอ่าทั้งโคนหางทั้งแผงคอนะครับหายไปพอหายไปปุ๊บเนี่ยอยู่ดีก็กลับขึ้นมาใหม่มันหายไม่สนิทนะครับก็แสดงว่ามันเป็นมาจากในท้องนะครับก็คือมันเป็นในระบบลำไส้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้ balance ตัวเนี้ยนะครับเข้าไป ล้างสารพิษดีท็อกออกมาปรับสมดุลให้ม้านะครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับถามว่าทำไมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าผมเคยให้ขวัญกินมาก่อนก็คือบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยม้าบ้านพี่มันเป็นไปได้เหรอที่มันจะสกปรกเพราะเห็นพี่ดูแลใส่ใจรักใคร่เหลือเกินนะครับรักปานจะกลืนกินนะครับก็ อาบน้ำให้ตลอดก็จริงแต่อยู่ดีๆมันเกิดนะครับมันเกิดมันเป็นเนี่ยก็แสดงว่ามันเกิดมาจากระบบภายในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อ่ารักษากันภายนอกอย่างเดียวมันไม่หายมันหายเหมือนกันแหละแต่มันกลับมาใหม่ก็คือพูดง่ายไม่หายเด็ดขาดหรอกเราก็ควรที่จะให้กินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงระหว่าง balance ในกับ balance นอกนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดู เจ้าปุ๊กลุกกันด้วยนะครับว่ามันมีตำแหน่งที่เป็นโรคผิวหนังจริงไหมนะครับปุ๊กลุกเนี่ยมันเป็นมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาบ้านนี้นะครับแล้วถามว่าอาหารพวกนี้กระป๋อง สองพันเก้า สองพันสี่ร้อย เนี่ยซื้อมาแล้วคุ้มไหมคุ้มนะครับถ้าเป็นของออสเตรเลียเนี่ยก็คือเราจะให้บำรุงแม่ม้าแบบนี้ได้แล้วก็เวลาม้าสุขภาพวิ่งออกกำลังกายเนี่ยได้นะครับอ่าถือว่าและไอตัว สองพันแปดร้อย เนี่ยที่เป็นยาเนี่ย สองพันแปดร้อย รวมค่าส่งหนึ่งร้อยเป็น สองพันเก้าร้อย เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการดีท็อกสุขภาพม้านะครับแล้วก็ได้หลายตัวด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนหนึ่งนะครับในการเสียเงินในครั้งนี้นะครับแต่ถ้าม้าตัวเดียวก็รู้สึกว่าจะ แพงไปหน่อยแต่ถ้าอายุการเก็บมันได้นานเนี่ยเราก็ค่อยๆให้เขากินนะครับสามเดือนกินทีสามเดือนกินทีดีท็อกไปสมมติถ้าในกรณีกินหญ้าแห้งนะก็ดีนะครับถ้าถ้ามันแพงไปก็ขอแบ่งคนอื่นเขาแต่ไม่ต้องมาแบ่งผมนะเพราะว่าของผมม้ามันเยอะนะครับและม้าใหญ่ด้วยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน โม้ให้กันฟังเป็นคร่าวๆนะครับให้เป็นสาระประโยชน์ด้วยอ๋อตรงนี้ข้อไอ้ปุ๊กลุกนะครับเดี๋ยวจะต้องแยกออกมาตรงนี้นี่ ก็ สู้สู้ชีวิตมากเลยตอนนี้เหนื่อยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรลง YouTube เท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่วุ่นวายอยู่กับแบบนี้แหละสู้กับฝนนะครับทำหลังโค้งหลังคาเทียมไว้ก่อนหลังคาจริงจะอยู่บนนู้นนะครับอันนี้ก็ความสูงสองเมตรครึ่งนะครับแล้วก็ระบบภายในเนี่ยความกว้างภายในอยู่ที่สามคูณสามนะครับอันนี้เทปูนไปละเดี๋ยวรอเซตเซตรูปร่างก่อน แล้วก็นี่นะครับสมาชิกใหม่มีกระตุยนะครับกระตุยแล้วลูกกระตุยอันนี้ลูกกระตุยนี่จะขายอยู่ ก็เนี่ยแบ่งแยกไว้นะครับนี่ อันนี้กระตุยกระตุยน้อยกระตุยน้อยอยู่นี่ อ่า โอเคว่าแล้วมา เนี่ยอ้วนอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นโรคผิวหนังได้นะเพราะว่าถ้ามันเกิดจากระบบภายในนะครับต่อให้อ้วนยังไงก็ช่างคือพูดง่ายมันควรจะดีท็อกอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนู่นก่อนไปดูไอ้ปุ๊กลุกก่อนว่าจริงไหมเรื่องของผิวหนังนะครับ เฮ้ยภูแทะไม้ มันป่วนจริงๆนะ นี่แหละที่มาของมัจฉาจอมป่วนอ่ะมันป่วนจริงๆลูก ป่วนกันหมดลูกเล็กเด็กแดงก็ป่วนอันนี้นะครับเนี่ยจะเป็นส่วนที่เคยทายาแล้วนะครับแล้วมันไม่หายสนิทมันก็ยังคันอยู่นะครับอ่าตรงนี้นวลส่วนหนึ่งมานี่มานี่ปุ๊กลุกมานี่ก่อน ปุ๊กลุกมานี่ก่อนเร็ว เฮ้ย แค่ไม้ปุ๊กลุกมานี่เอาคอมานี่ก่อนมาดูก่อน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นผิวหนังเนี่ยเคยเอาแอลกอฮอล์ล้างแล้วนะครับอะไรก็แล้วนะครับเชื้อลงเชื้อราก็หายไปทีนึงแล้วก็มันก็ไม่หายจริงนะครับมันก็กลับมาใหม่อ่า นะครับอันนี้คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงต้องใช้อาหารเสริมไง ไปถ่ายคลิปแบบเรียวๆเลยถ่ายแบบเทคเดียวนะครับ มาสู้ตัวมา มาเรามาดูกัน ว่าม้ากินกันจริงๆไหมนะครับดูดูความป่วนมันอีตอนเขาให้กินก็ไม่กินพอเขาจะทิ้งแล้วเนี่ยก็มาดึง นั่น <laughs> เป็นไงเล่า บอกแล้วไงมัจฉาชื่อฝรั่งมันชื่อซาร่าซาร่าเน่ นี่นะครับ อันนี้คือ balance balance ตัวเนี้ย มันเป็น balance มันมี balance ในกับ balance นอกนะครับตัวนี้จะเป็น balance นอกนะครับ ลักษณะของ balance นอกของแท้ฝาจะต้องบอบบางอย่างเงี้ยนะครับดูฝาจะบอบบางนะครับ นี่อ่ะแต่ถามว่าสารอาหารวิตามินเนี่ย มันเยอะนะครับนี่นะครับ วิตามิน A D E C B K สามนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีพวกนี่ ยีสต์ copper นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของในนะครับเป็นของโรงพยาบาลนี่นะครับอ่าอันนี้เขาจะเขียนเลยปกป้องลำไส้ม้านะครับอ่า อันนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของลำไส้ แล้วก็เรื่องของผิวหนังด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องเอามาดีท็อกนะครับดีท็อกให้ม้าและทีนี้เนี่ยเรามาดูผิว ผิวของอาหาร ด้านในว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเลยนะครับระหว่าง ตัวที่ อ่ารักษาเป็นยานะครับนี่ กับไอ้นี่ไอ้นี่จะเป็นผงละเอียดกว่านะครับสีก็จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยของของไทยเนี่ยที่แพงกว่าเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องลำไส้เรื่องกับผิวขี้กากแล้วก็ดีท็อกพวกเชื้อรานะครับโดยเฉพาะไอ้พวกที่กินหญ้าแห้งนะครับอันนี้ก็ทำหญ้าแห้งไว้เครื่องอัดฟางเครื่องอัดหญ้าแห้งอยู่นี่นะครับทำคลิปลงมาแล้วนะเครื่องอัดหญ้าว่าทำยังไงนะครับลองลองไปดูแล้วลองเอาไปทำเองกันก็ได้นะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับเหตุผลที่ต้องซื้อก็เพราะอย่างนี้แหละแต่ทีเนี้ย เราไม่ได้ เนี่ยปีที่มันหมดมันก็นานนะหมดตั้งนี่ครับสองพันยี่สิบแปด ก็เอาไว้ เป็นทางที่เข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันควรที่จะดูแลนะครับแล้วก็การผสมอาหารให้ก็ควรที่จะใส่ทั้งนี่นะครับ อ่า แคลเซียมนะครับ แล้วก็เกลือแร่นะครับก็คือ นี่นะให้รสชาติมันคล้ายๆกับอาหารปกตินั่นแหละแต่เราเติมตัวพวกนี้ไปอย่างม้าฉลาดฉลาดเนี่ยจะไม่ค่อยกินมันคิดว่าเป็นยาโดยเฉพาะ ซาร่าเนี่ยซาร่าเน่เนี่ย ซาร่า ดีตูด นี่ไง อะไร ไอตัวเนี้ยตัวดี นะกินแปลกๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่กินแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะให้กินเนี่ยก็ใส่ใส่สูตรอาหารเดิมเข้าไปนะครับอ่าเป็นสารอาหารเดิมเนี่ยจะดี ถามว่าผิวหนังเป็นไหมนะครับมันก็จะมีนะครับนี่นะครับนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดีท็อกดีกว่านะครับไหนๆก็ซื้อมาละแม่ก็จะได้ไปด้วยในตัวนะครับอ่า ตัวเองก็จะได้กันหกขวบสี่ขวบสมควรแล้วแหละเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วหกสี่นี่มันก็ดูดซึมไว้เยอะแล้วนะพวกพวกเชื้อราพวกอะไรเงี้ยนะครับขวัญหยุดก่อนนี่ดูให้ก่อนนี่นะครับขวัญจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่นะครับ หางก็จะ อ่าเป็นแล้วก็คันน้ำก็อาบไม่ค่อยได้แล้วระบบภายในตดให้ดมอีกอะนี่นะครับ โคนหางเป็นเป็นจริงๆนะครับเพราะว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาใหม่ก็บูรณาการใหม่นะครับดูแลกันใหม่นะครับทั้งระบบภายในระบบภายนอกก็ดูแลกันเข้าไปอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งในการดูแลม้านะครับแล้วก็ฝนตกแบบนี้เคยทำคลิปไว้แล้วเนาะในช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะเข้าใจว่าหน้าฝนแบบนี้ไม่สมควรที่จะใช้พวกยาสระผมนะครับ หรือครีมต่างๆเนี่ยกับม้าเพราะว่ามันจะอับมันจะชื้นถ้ามันแห้งไม่ทันเนี่ยมันจะกลายเป็นผิวหนังได้มันจะคันม้าจะคันนะครับแล้วก็เป็นรังแคเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นนะครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ให้ฝากระวังกันด้วยแล้วกันเพราะว่าเวลาถ้าใช้แชมพูแชมพูเนี่ยมันจะมาขังอยู่ตรงแข้งนะครับอ่ามันจะเป็นน้ำยาที่มันขังอยู่ตรงแข้งแล้วเนี่ยมันจะเป็นโรคผิวหนัง อันนี้ก็อีกอีกส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นระบบภายนอกนะอ่าแต่ไอตอนเนี้ยที่ที่ถ้ามันเป็นกากเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นขนร่วงโดยที่เราดูแลดีแล้วมันเป็นนะนั่นรู้ได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเกิดจากระบบภายในโอเคสำหรับคลิปนี้ก็โม้ให้ฟังเพียงแต่เท่านี้นะครับแล้วก็อ่าสำหรับสารลมจอย พี่สาวเขาเป็นคนใจดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โปรของไอ้ขวัญก็ยังมียังเก็บไว้ให้อยู่แต่ทีเนี้ยโปรเนี่ยจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ทางสารลมจอยเขาก็มีเรื่องของการให้เด็กขี่ม้าเดี๋ยวไปดูเลยกันเพราะว่าผมถ่ายพี่สาวไว้นะครับอ่าใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะครับเรื่องของการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับการลง รั้วยังไงไม่ให้โยกไม่เอียงการทำการลักน้ำนะครับอ่าการตกปลาดำน้ำยิงปลาแล้วก็สาระประโยชน์อีกเยอะแยะเลยในช่องนะครับลองดูได้ใน playlist นะจ๊ะ ครับผมตอนนี้นะครับใครอยากจะเอาม้านะครับหรือว่ามาทำกิจกรรมขี่ม้านะครับนี่ครับเจ้าของตัวจริงนะครับ
สวัสดีค่ะ สาสันลมจอยนะคะ ที่นี่ก็ขอฝากเรื่องการฝึกการฝากเลี้ยงการผสมนะคะ ถ้าสนใจพ่อพันธุ์ดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาที่ฟาร์มสัตว์ลมจอยค่ะ
แล้วการขี่ม้าล่ะครับ ขี่ได้ทุกวันไหนบ้างครับ
การขี่ม้านี้เปิดจันทร์ถึงศุกร์เปิดเฉพาะตอนเย็นค่ะสี่โมงถึงหกโมงแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงค่ะ
ครับผมสำหรับน้องๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเด็กเล็กนี่รับตั้งแต่สามขวบขึ้นไปเลยค่ะ
โอเคครับผมรายละเอียดดูในเพจเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูคอนคูดนะครับว่าอายุสิบสี่แล้วยังฟิตอยู่ไหมนะครับ คูดฟิตมากนะครับ นี่รอรอหาสาว แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ ย้ำย้ำคุณถูกว่า คุณเจร้อนแล้ว